กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านวันนี้พอเที่ยงพระพี่น้องเดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องภูมิเนาะครับผมเนาะ น้องภูมิโอ้ย เล็กน้อยครับผม อายุจักปีละน้องภูมิ
11ครับ
น้องภูมิอายุ11ปียังเป็นผ้าขาวอยู่เนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะยังบริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่โอ้ยเพิ่นว่า ไปตัดไม้ไผ่จังได๋ภูมิเจ้าที่มาหาว่าซั่นอุ้ยบอกไปขนคิงลูกไปพอเที่ยงได้ยินไหมครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวไปฟังเมืองน้ำกันแต่ว่าหนึ่งในหันว่ามันโชคดีเลยครับเพิ่นบอกเลข เพิ่นให้โชคให้ลาภกับน้องภูมิครับผมแต่ว่าสิเป็นตัวใดนั่นเดี๋ยวพอเที่ยงให้พี่น้องไปฟังจากปากน้องภูมิเองเนาะครับผมเนาะว่าหลายยายห่างเดี๋ยวไปฟังน้ำกันเลยว่าเพิ่นเรื่องราวมันจะเป็นจังใดตัวเลขสิเป็นตัวใด เดี๋ยวไปฟังจากปากน้องภูมิเองแต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องภูมิสวัสดีครับสวัสดี FC นะลูก น้องภูมิครับผมเนาะเป็นคลิปแรกครับผมคลิปแรก ที่พอเที่ยงมาติดตามเอากับน้องภูมิไม่ว่ามาติดตามหรอกครับผมตามจริงมาทายพ่อแดงเพิ่นมาเล่นครับผมมาเล่นกับน้องอันหลานพ่อแดงเพิ่นว่ามีความฝันอยากแบ่งปันให้พี่ให้น้องบ่แน่ได้ครับผมท่านผู้ชมเด็กน้อยยังเป็นผ้าขาวยังบริสุทธิ์อยู่จังซี่ครับผม เพิ่นอาจจะมาให้โชคให้ลาภก็ได้เนาะเด็กน้อยโมจักซื้อดอกแต่ว่าแต่ก็ต้องบอกพ่อบอกแม่เนาะแต่ว่าถือว่าเป็นโชคดีของ FC ครับผมที่มาเจอกับน้องมิกครับผมเพิ่นได้ฝันแบบโอ้ยแบบว่าบอกไปนำคนคิงไปนำพอเที่ยงได้ยินเอาเว้าสู่ FC ฟังในลูกเพิ่นฝันว่าจังไดเนี่ยลูก
ผมฝันว่าผมไปตัดไม้ไผ่ครับ แล้วก็มีเจ้าที่เจ้าทางครับมาดึงขาผมว่าอยากกินน้ำแดงครับ
ไปตัดไม้ไผ่
ครับ
ไปตัดไม้ไผ่นี่ครับไปตัดอีหลีอยู่บ่ลูก
ตัดอีหลีครับ
ไปตัดอีหลี มาถ้ามาดึงขานี่เดี๋ยวเป็นความฝันบ่โอ้
ความฝันครับ
แบบว่าน้องมีโอ้น้องภูมินี่ไปตัดไม้ไผ่แล้วยังก็เว้นยังมาขึ้นมาไปนอนมันฝัน
ครับ ครับ
เพิ่นเป็นคนจังไหนลูก
เพิ่นเป็นเจ้าที่ใส่ชุดแดงครับ
ใส่ชุดแดง
ครับ
โอ้ เพิ่นมาดึงขาน้องภูมิเลยบ่
ครับ
เพิ่นมาว่าจังไดเนี่ยลูก
อยากกินน้ำแดงครับ
อยากกินน้ำแดง
ครับ
โอ้ขอกินหอยน้ำน้ำนิดหน่อยเนาะปูก็ได้ คือว่าแล้วไปตัดไม้ไผ่เพิ่นได้ขอเพิ่นบ่ล่ะตอนไปตัดไม้ไผ่ยังก็เว้นนั่น
บ่ได้ขอเลยครับ
โอ้ยก็ย้อนแมน ใครตัวเป็นอีกหน่อยก็เป็นผู้ใหญ่นี่ห่วย ไปตัดทุกทีทั่วแดงหมู่จักหวยบ่ว่าละเนาะจักเพิ่นเสียจังได๋แล้วให้แต่ว่าเด็กน้อยเนาะ เพิ่นมาขอกินน้ำแดง
ครับ
เอาว่าอีกลูกว่าจังไดเนี่ย
เขาอยากกินน้ำแดงผมก็ไปเอามาให้ครับ
เพิ่นไปมาให้ปู
ครับ แล้วเพิ่นก็ หายไปแล้วก็เห็นตัวเลขเลยครับ เห็นตัวเลขในข้างไผ่ครับ
โอ้ เห็นตัวเลขอยู่ข้างกอไผ่
ครับ
เป็นตัวใดลูก
1 เฮ้ย 512ครับ
512
ครับ
ว่าแม่นปู่บ่เขียนไว้ให้
ครับ ผมเห็นอยู่ในหั้นล่ะครับ ตอนนั้นผมเห็นแล้วบ่มีครับ
โอ้ตอนไปตัดตอนไปนั่นตัดไม้ไผ่บ่มีหยัง
ครับ
แต่ในความฝันนั่นผัดเห็นปู่อยู่หันมาขอกินน้ำแดงแล้วก็บัดนี้ต้นพอปู่หายไปเห็นตัวเลขโผล่ขึ้นมาเลย
ครับ
512
ครับ
สองตัวเด้ลูก
บ่มีครับ
เอา <laughs> บ่ค่อยมีสองตัวเนาะของน้องมิกนี่3ตัว512บ่แม่นเพิ่นบอกเองตัวเพิ่นบ่ได้บอกเองตัว
บ่ครับ
บ่ได้บอกแต่ว่าหันพ่อปู่หายไปปั๊บจังซี่ตัวเลขขึ้นมาเลย
ครับ
ครับผม ไปตัดไม้ไผ่ไปตัดกับไผลูก
ไปตัดกับบักมิกครับ
ไปตัดกับน้องมิก
ครับ
เขาจะเอาไปเฮ็ดหยังไม้ไผ่
เอามาเหลาบ่าวครับ
โอ้ยเม็ดกงบาวเตี๋ยว <laughs> จะน้อยหนาหนาวเบิดฝนจะน้อยสิเบิดฝนล่ะครับผมเดี๋ยวก็เป็นหนาหนาวเนาะ ความคิดของเด็กน้อยแม่นี่ดีเลยครับผมท่านผู้ชม พอเที่ยงเคยเป็นเด็กน้อยแม่นี่ดีกันในใกล้หนาหนาวมากก็สิเฮ็ดกงบาวติดบาวติดหยังไว้ทะแลน บ่ขอเพิ่นเลยแม่นบ่ลูก
บ่ครับ
จำไว้เด้อลูกบัดนี้คันเฮาไปจังซี่เฮาต้องขอเด้อ
ครับ
บ่ว่าเฮาสิไปตัดไม้ตัดหยังก็ช่างไปเอาน้ำปลาน้ำดงเนี่ยเฮาต้องขอเพิ่นขอเจ้าที่เจ้าทาง
ครับ
ไปเหี่ยวไปขี่คือกันคันบ่แม่นอยู่ในสวมเฮานี่คันน้ำปลาน้ำหยังเฮาบอกเพิ่นโลดว่าขออนุญาตเด้อเจ้าที่เจ้าทางแม่เจ้าธรณีลูกหลานสิเหี่ยวสินี่ย้ำใหญ่ใจสวยออก
ครับ
วางสิแล้วลูกเด้อ
ครับ
ขอเด้อบัดนี้อย่าไปตัดไปเฮ็ดตัวถีบเด้
ครับ
โอ้อันนี้ว่าเด็กน้อยซื่อเด้ครับผมท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าก็ถือว่าโชคดีอยู่ครับผม ตอนกลางเว้นไปตัดบ่มีหยังแต่ว่ายามมื้อคืนนี่เพิ่นมาดึงขา
นำมาดึงขา
นำมาดึงขา โอ้ย ตัวไหนก็ลูกเลขเอาเว้าอีกเทื่อนึงเนี่ย FC เพิ่นได้
512ครับ
512 512ยังเป็นตัวเก่าอยู่ครับผมท่านผู้ชม ตัวเลขของน้องภูมิ512 512เป็นภูมิเจ้าที่นะครับ ใส่สุดแดง มาดึงขาน้องภูมิมาสั่นอยากกินน้ำแดงมาสั่นโอ้ยใครตัวเพิ่นยังอยากกินน้ำแดงกันซื่อเนาะเอ้ายกกับพี่น้องเพิ่นได้แคปหน้าจอยเบิ่งลูก512 512นะครับผมท่านผู้ชม ตัวเลขของน้องภูมิเป็นคลิปแรกครับผมไผมากลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชมบ่แน่ครับคันเป็นผู้ใหญ่นี่ไปเฮ็ดจังสั้นนั่นอาจจะมีอันเป็นไปก็ได้แต่ว่านี่เป็นเด็กน้อยเป็นผ้าขาวเป็นเด็กน้อยบริสุทธิ์เนาะเพิ่นอาจจะเฮ็ดโดยบ่รู้เท่าบ่ถึงการเพิ่นบ่รู้จักหยังดอก เพิ่นก็เฮ็ดไปแต่ว่าปู่เพิ่นนำมาท่วงขอกินน้ำแดงเนาะ แต่ว่าพอได้กินแล้วเพิ่นก็หายไปปั๊บจังซี่ตัวเลขโผล่ให้เห็นเลยครับผม512 512แต่ว่าก็พอได้ถามอยู่ได้ว่าเห็นอยู่เงาอยู่เฮากอไผ่บ่หรือเห็นอยู่พื้นดินหรือเพิ่นเขียนใส่กระดาษไว้
เห็นอยู่กอไผ่ครับ
เห็นอยู่กอไผ่มันขึ้นอยู่จังไดลูก
มันขึ้นแบบเป็นเงาเงาอะครับ
โอ้ขึ้นแบบเป็นเงาเงาแต่ว่าเห็นชัดเจนบ่
บ่ค่อยชัดครับ
แน่มันสิมั่นใจซั่นว่า512บ่นี่
ผมเห็นแต่เงาครับ แต่เห็นเสื้อชัดเลยครับ
โอ้ เอาลองเบิ่งครับผมเนาะชัดบ่ชัดก็บ่ว่ากันล่ะครับผม512 512ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะบ่มัก3ตัวก็ตัดเลนเอา5115 5225หรือว่า1221เนาะครับผมเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมในคลิปนี้เนาะครับผมเนาะไผมาเบิ่งคลิปนี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนครับผมขอให้มีโชคกับน้องมิกเนาะครับผมเนาะ512ผู้ใดซื้อเก็บไว้ขอให้เป็นเลขท้าย3ตัวของวันที่1ประจำของงวดวันที่1ตุลาคมแต่ว่าผู้ใดซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้ขอให้ถือรางวัลที่1เนาะครับผมเนาะถือวันที่1จาก12ล้าน30ล้านให้มีเงินมีค่ำกันสุขทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าก่อนจากกันคือเก่าครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ต้อนน้องเป็นของซอยขาดซอยขายสีพึ่งน้องช้างแม่บูซ่าไปแล้วขายของดีดีกลับมาบูซ่าให้ลูกให้หลานเอาไปขายไปขายต่อผู้ใดอยากได้ไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดจากปากปูเลยครับผมขอบใจน้องมิกมากๆครับผมขอบใจน้องภูมิครับผมน้องภูมิเนาะโอ้ยเป็นหมู่กันกับน้องมิก
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ชายเห็นผู้ชายหลงหรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขายเคยมี FC เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปราสาก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะว่ารถผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้ว มีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่า ให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปุ่นบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนนั้น <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไร108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปี อยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมีอยู่กินสว่างคือกันบรรทัดที่ดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง นี่มันบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา